สวัสดีค่ะแม่เนียมมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาต้มไก่นะคะ ต้มไก่ใส่มะกอกค่ะ อันนี้มะกอกนะคะ มะกอกที่ใส่ส้มตำบ้านเรานี้แหละค่ะ ต้มไก่ใส่มะกอกนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำให้เดือดไว้แล้ว ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราใช้คะนอหนึ่งก้อนค่ะ คะนอหนึ่งก้อน แล้วก็เอาเครื่องนี้นะคะรากผักชีใบมะกรูดอะไรเนี่ยลงไปค่ะ ข่าตะไคร้อะไรเนี่ยเอาลงไปนะคะ ไก่เราไม่เยอะค่ะ เอาลงไปเลย นี่นะคะ มะกอกเอาเลยไปลงไปเลยค่ะมะกอกใช้มะกอกสองลูกค่ะ ใช้มะกอกสองลูกนะคะ นี่ค่ะ ใช้น้ำ500 มิลลิลิตรนะคะ ในกระทะนี้ ไก่ลงค่ะ ไก่ลง กระจายกระจายนะคะ ต้มไก่มะกอกค่ะ ต้มไก่ใส่มะกอก เปิดไฟแรงนะคะ เปิดไฟแรง เปิดไฟแรง ปิดฝาไว้ก่อนค่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ต้มไก่ใส่มะกอก ง่ายๆสไตล์แม่เนียมนะคะ ไม่ยากค่ะ ไก่สุกไม่ยากค่ะ เป็นไงคะ ต้มไก่ใส่มะกอก หอมมะกอกเลยค่ะ หน้านี้มะกอกเยอะนะคะ สบายดีทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ กินต้มไก่ใส่มะกอกนะคะ นี่ค่ะมันก็เดือด เปิดไฟแรงเลยค่ะ ไก่จะได้สุก ใช้ไก่ขาเดียวค่ะ น่องติดสะโพก ขาเดียวพอ ใช้คะนอไปหนึ่งก้อนค่ะ ชิมนะคะ ชิม ชิมได้ ความเค็มความเปรี้ยว อร่อยมาก อร่อยมะกอกเลย เติมน้ำปลานะคะ ให้เติมน้ำปลา ใครกินเค็มก็เติมน้ำปลาไปสักช้อนโต๊ะค่ะ ให้มันหอมน้ำปลาขึ้นมานะคะ นี่สุกแล้วค่ะ ไก่สุกแล้ว ไก่สุกแล้ว มะเขือเทศลงค่ะ มะเขือเทศชอบน้อยใส่น้อย ชอบมากใส่มากนะคะ นี่ค่ะ ไม่ยากนะคะ ต้มไก่ใส่มะกอก ของแซ่บอีสาน ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ สุกแล้วค่ะ กินได้แล้วค่ะ ปิดไฟใส่หอมนะคะ มีหอมเปรย์ ผักแข้วเลื่อยบ้านเราละค่ะ กับต้นหอม ใส่ผักแข้วเลื่อย หรือผักชีฝรั่งนะคะ นี่ อุ้ย ถ้วยนี้สุดยอดของโปรด ตักเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ โอ้โห หอมมะกอก สุดยอด สุดยอด ไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องแม่เนียมค่ะ เจอกันใหม่ในเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ